บรรจุมาครับ เก็บปืนครับ เก็บปืน <coughs> กระโดดครับ ต่อไปครูให้เจ๊นะครับ วิ่ง เจบีใช่ไหมขอรับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจบีวิ่งไปวิ่งเร็วๆเลยนะครับ วิ่งเร็วๆพร้อมหรือยัง
วิ่งไปทางไหนคะ
วิ่งไปทางนู้นนะครับ วิ่งไปเลย
ไปไกลนู้นหรือว่าไปตรงกลวยอะคะ
นะครับ ครับ เจบีพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเจบีเจบีวิ่งครับวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งไปไหนอะ
นู่นวิ่งไปข้างหน้านู่นครับวิ่งมาไปข้างหน้านู้นครับข้างหน้านู้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
เร็วครับเร็วอย่าช้าดิอย่าช้าดิวิ่งแค่นี้วิ่งแล้วนะครับอย่าช้า มาครับมานี่มานี่มานี่เอามานี่มานี่ครับมานี่มานี่มานี่ครับ ยืนตรงนี้ครับยืนมันคงยังยิงยิงดิครับยิงไปยืนทำอะไรอยู่ดึงปังปัง กระสุนหมด
กระสุนหมด
ทำยังไงกระสุนหมดทำยังไงกระสุนหมดทำยังไงทำยังไงครับกระสุนหมดทำยังไงตบดึงหยิบปืนสองมือครับ ยิง ครับฝึกการซ้ายขวา ซ้ายขวาปึ๊บ ครับเคลียร์ปืนก่อนเคลียร์ปืนครับเคลียร์ปืนไม่ปลดซองกระสุนลืมหมดแล้วแป๊บเดียวครับ เอาเคลียร์ปืนครับเอาเก็บปืนเอาเก็บปืนเก็บซองครับเอาเดินไปดูกล้อง <laughs> ดูกล้อง
น่าจะโบ๊ะบ้านะ
หัวเราะครับฮ่าฮ่า
ฮ่า